Let's do one shot before the opening ceremony. Yes. Big smile to the camera right there. เอาละฮะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวมานับถอยหลังพร้อมกันนะ เรามาเตรียมตัวออกเดินทางไปด้วยกันเลย
Attention all passengers. Macao Wonder Airlines is now departing from the terminal, heading to Macau. If you're ready, five,
Four, three, two, one.
one.
Let's go to Macau.
Let's go to Macau.
โอกาสนี้ขอเชิญผู้บริหารทางด้านหน้าเลยนะครับ เรียนเชิญฮะ ขอบพระคุณครับ เชิญครับ มีทั้งหมด สามช็อตนะฮะ นี่ช็อตที่ สอง ครับ เชิญครับ
ตายแล้วไม่ได้เลย
เรียบร้อยนะฮะสำหรับช็อตที่ สอง เรียนเชิญอยู่ต่อนะครับ Please remain where you are for shot number three และสำหรับช็อตที่ สาม นะครับ ต้องขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับ Miss Karen Lee, Assistant Vice President, Destination Marketing, Corporate Brand and Marketing of S J M Resorts. Miss Patsy Wan, Director of Advertising and Brand Management of Sands China. Mister Dickie Lay, Director of Hotel Sales of Wynn Resorts Macau. Mister Shine Lee, Vice President, Online Channel Sales of Galaxy Macau. Mister Joshua Tai, Assistant Director of Government Affairs and Projects of Melco Resorts and Entertainment. And Miss Cindy Louie, Assistant Vice President of Resort Sale of M G M. Miss Victoria On, General Manager, Marketing Division of Air Macau. There you go, shot number three, ช็อตที่ สาม ครับ ช็อตสุดท้ายแล้วเชิญครับ เชิญ hand prop เลยนะฮะ แล้วกดมองที่กล้องตรงกลางนะครับ Please face front.
Final shot for the video, please. Thank you.
ตายสนิท ไม่ได้เลย เก็บหมูก็ไม่ได้ ติด
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วย Big round of applause ขอบคุณน้องมากๆด้วยนะครับ ไปเที่ยวมาเก๊ามาจากคุณอิงฟ้าวราหะ เย้
ให้รู้สึกว่าขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหวแล้ว ยิ่งแน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
ส่งเสียงดังๆมาเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะพี่แบงค์
โอ้โห เป็นไงบ้าง หล่อไหมวันนี้ สวยไหมวันนี้
วันนี้เป็นคน งามๆค่ะ
อ๋อโอเคนี่ถึงกับน้องวาบี้มองมองแรงแล้วเมื่อกี้ที่ยืนอยู่ข้าง
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อยู่ๆก็เดินมาเงียบ
ๆเดินเงียบๆแต่โอ้โหสายตานี่คือมองค้างเลยนะฮะ
ๆค่ะ
มองถึงความสวยเลยเชิญทักทายท่านบริหารแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ปลาสวายทุกคนเลยเชิญ
ได้ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ดีใจที่ได้เจอนะคะ รอนานหรือเปล่า กัดฟันทำไมล่ะ ไม่นานเนาะ ก็เพลงเมื่อกี้ที่ร้องให้ก็มอบให้กับทุกๆคนค่ะ ความหมายดีมาก อยากเจอวันนี้ก็ได้เจอกับทุกๆคนในวันนี้ แล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยนะคะ
เย้อยากเจอวันนี้ก็ได้เจอใครดีใจที่ได้เจอส่งเสียงหน่อยเร็ว
ยังเบาอยู่เลยอ่ะ Thank you.
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไม่คือ
What happened? What happened คะ
<laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> คือเจอข้างๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าคำนี้มันใช่มากคือมองฟ้าแล้วละเมอแต่มองหน้าเธอแล้วละลายฮะ
ทั้งคู่
ต้องเธอคนนี้เท่านั้นเลย
ค่ะ
แต่ต้องเมาให้ฟังหน่อยเมื่อกี้ทุกคนดูคลิปแล้ว
ค่ะ
ไปเที่ยวฉ่ำเลย
โอ้ฉ่ำมาก คือจริงๆจะบอกว่ามาเก๊าเป็นประเทศที่ไปง่ายด้วย แล้วก็ใช้เวลาอย่างตัวพี่ฟ้าเองเนี่ยคือทำงานทุกวัน
อืม ครับ
แต่ถ้าเราจะเที่ยวเนี่ยก็คืออันเนี้ยสามชั่วโมงถึงแล้ว
ไม่ถึงสามด้วยใช่แป๊บๆเลย
หนึ่งวันก็คือไปเที่ยวรอบเลยค่ะใช่
เออ
ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เซนต์พอลหรือว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อวัดอาม่าอย่างเงี้ยซึ่งก็วันที่ไปอันนี้อันนี้แบบเล่าให้ฟังนะคะคือตอนที่ไปวัดอาม่าเนี่ยฝนตกหนักมาก
นะฮะ อ่ะฮะ อืม ได้ครับ
แล้วก็ทีมงานถึงก็ต้องบอกว่าเราลองเข้าไปไหว้ยกมือไหว้ดูก่อนอย่างเงี้ย
หรอ อืม
ฝนหยุดเลย
ศักดิ์สิทธิ์มากอืมก็ได้ไปสักการะมาเรียบร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยบอกอาม่าบอกว่าถ้าได้กลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยขอกลับมาในฐานะมหาเศรษฐีแล้วกันเพราะว่ามาเก๊าคือแบบ
เออ
คือเราเข้าไปในประเทศเขาเรารู้สึกรวยขึ้นมาทันที
นี
อื่
แต่คือเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วไงมันจะต้องมหาเศรษฐีขึ้นไปอีกใช่ไหม
ม เอาอีกเอาอีก
ไหนจะเรื่องอาหารอีกเชื่อว่าชอบมาก
ค่ะ นี่เลยเห็นมาสคอตอยู่ค่ะ
ครับผม
ก็คือเป็นเอ่อทาร์ตไข่อร่อยมาก
ทัก
อร่อยมาก
เดี๋ยวนะได้ยินว่าไปทานสาขาแรกมาเลยใช่ไหมครับเป็นแบบ original เลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะอร่อยจริงๆ
เออ
ต้องต้องสามบินสามชั่วโมงเพื่อไปชิมก็ได้
เออ <laughs> คุ้มค่า
คุ้มค่าใช่ไหมอย่างเราเรา
นี่เพราะ ต้องอืม
บินสามชั่วโมง
ไปคนเดียว <laughs> ไปคนเดียวแล้วก็ฝากซื้อมาฝากหน่อยแล้วกันเนาะใช่ไหมฮะเออไม่หรอกเชิญชวนไปกันได้ครับเพราะว่าคือมันสะดวกมากแล้วไปง่ายมากแล้วดีลดีมากวันนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
สามวันเต็มที่แบบมาเจอกับดีลดีๆทั้งโรงแรมที่พักนะฮะรวมถึงสายการบินด้วยที่พี่ฟ้าบอกคือสะดวกมากๆเชิญชวนไปเที่ยวกันเยอะๆเหมือนที่เห็นในคลิปกันแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ชอบเห็นว่าเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ ใช
ใช่ไหม
่
ที่แบบมันช่วยในเรื่องของความสดชื่น ช่วยของความสดชื่น นี่เขาเตรียมมาให้ได้ทำให้ดูบนเวทีเลยด้วย
เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ
เอออ่ะอ่ะงั้นอ่ะงั้นเตรียมของเลยดีกว่า
อ่า
เชิญเลยครับ
เรามันสายเชคอยู่แล้ว
เอ้ย เดี๋ยวจะมี shake โชว์บนเวทีเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้คือถ้าแบบเข้าใจถูกคือ sangria ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
sangria เป็น
ก็จะทำให้เป็นม็อกเทลแบบที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนิดหนึ่ง
เออ inspire จาก sangria แบบ original เป็นแบบม็อกเทลนะฮะ สดชื่น ดื่มง่ายเชิญเลยครับ
เริ่มเลยแล้วกันนะคะ
เชิญเลย เริ่มได้เลยนะฮะ สะดวกวางไม้ถือไม้ไปด้วยได้หมดเลย ได้หมดเลยครับ โอเค ใครอยากชิมฝีมือพี่ฟ้าส่งเสียงหน่อยเร็ว ขอให้ได้แชร์ให้ฟังว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ <laughs> ตักน้ำแข็งอ่ะฮะ โอเค แล้วก็ นี่ แล้วก็เทเข้าไปนะฮะ เครื่องดื่มแบบเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นนะฮะ ก็ต้องเช็คให้หน่อยให้มันแบบว่าเย็นสดชื่นกันไป ว่าไงพี่ฟ้า โอเค ยังยัง <laughs> มีคนบอกน่ากินมากแล้วนะฮะ นี่ อืม เช็คเลยเหรอ อ้าว มาฮะ <laughs> อะไรนะ
ชอบการ boost energy ของฝั่ง
ชอบการ boost energy ของฝั่งนี้
อย่ายอมนะทางนู้นอย่ายอม
ฝั่งนี้อย่ายอม มา เช็คเรียบร้อยมาครับ แล้วก็เทใส่แก้ว นี่ คือเมื่อกี้มันเย็นมากเกินไปนะ เดี๋ยวจะแบบเสียวฟันนะฮะ ก็ผสมไปด้วยเลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ตกแต่งซะหน่อย ตกแต่งซะหน่อยนะครับ นี่ให้ดูสดชื่นสดชื่น เออ มาฮะ นี่ เอ้ย เออ ที่รองแก้วตก เดี๋ยวแบมหยิบให้ฮะ ไปให้สุด ไปให้สุด ถึงชุดจะตึง ไปไหมพี่ฟ้าโอ้โห
อยากจะทำบ้าง
เอ้ย
แต่ว่า
เมื่อกี้ อุตส่าห์จะเก็บให้แต่ว่าเก็บธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องติดเทรนกับเขาหน่อยค่ะ
เอาไปปั่นกันด้วย
เราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าตั้งใจทำร่วงไม่รู้ไม่รู้เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะได้แซงเกรียแบบสดชื่นสดชื่นมาเป็นที่เรียบร้อย
มีใครอยากได้ไหมคะ ประมูลค่ะ
เปิดประมูลครับเริ่มต้นที่ <laughs> เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันเล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยวทีมงานเชิญเก็บโต๊ะได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ฟ้าได้ถ่ายรูปกับเครื่องดื่มแซงเกรีย
ไม่มีอะไรร่วงแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วไม่มีหรือว่าอยากมีอีกได้นะฮะได้หมดเลย <laughs> เชิญเลยครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ฟ้าได้ถือแก้วแล้วก็โพสสวยๆกับกล้องนี่ไปมาเก๊าก็ต้องไปดื่มนะมันสดชื่นมากเพราะว่าบางทีเนอะเราเที่ยวสถานที่แบบ outdoor กันอะไรเงี้ยก็สามารถดื่มสดชื่นสดชื่นกันได้เลยนะครับยิ้มสวยๆกับกล้องได้เลยไปกันง่ายๆครับมีห้าสิบสี่เที่ยวบินต่อสัปดาห์ที่เป็น direct flight นะพี่ฟ้าขอเชิญด้านนี้เลยเดี๋ยวแบมถือไมค์ให้ไหมฮะเชิญเลยครับอ่ะโพสซะก่อนสักเล็กน้อยนี่เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม When I'm with you นะ <laughs> นี่แหละครับความพิเศษในวันนี้ซึ่งสามวันเต็มเลยนะฮะวันที่หก เจ็ด แล้วก็แปดมิถุนายนครับเจอกันได้ที่แฟชั่นฮอลล์แห่งนี้กับ Macau Wonder สามวันเต็มครับจัดเป็นประจำทุกปีปีนี้พิเศษมากได้เจอกับพี่ฟ้าที่ชื่นชอบมาเก๊าอยู่แล้วเยี่ยมเลยสวยงามขออนุญาตถ่ายไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราดำเนินต่อกัน <laughs> นะสวยงามครับขอบพระคุณครับอ่ะอีกสักหน่อยด้านหน้าเชิญครับขอบคุณครับเรียบร้อยอ่ะพี่ฟ้าให้ถือแก้วไว้เลยเพราะว่าเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วอ่ะดื่มซะหน่อย
โอ้อร่อยจริง
นี่คนทำสวยขนาดนี้จะไม่อร่อยได้อย่างไรใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ก็อยากให้ได้เชิญชวนไปเที่ยวมาเก๊ากันเยอะๆเลยครับ
ค่ะ จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือมาเก๊าเนี่ยก็แค่ปากซอยสามชั่วโมงก็คือถึงแล้วแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยที่สำคัญคือไปแล้วเนี่ยมันเจริญหูเจริญตามากๆชอบแบบการสร้างตึกหรือว่าต่างๆแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะด้วยรวมถึงอาหารที่อร่อยมากๆเช่นเดียวกันรับรองว่าถูกปากคนไทยด้วยอาหารเพราะว่าไปชิมมาแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับมาเก๊านั่นเองค่ะ
อืม เย้ขอบคุณพี่อิงฟ้าฝากผลงานกันซะหน่อยเห็นว่ามีเยอะมากช่วงนี้
ค่ะ
เชิญเลยฮะ
เร็วๆนี้นะคะสำหรับฆาตกรรมจำไม่ได้เป็นซีรีส์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง character ที่พลิกบทบาทไปเลยก็ว่าได้นะคะรับรองว่าบทบาทนี้เซอร์ไพรส์แฟนๆทุกคนแน่ๆเลยนะคะรวมถึงภาพยนตร์นะคะบุญเรื่องนะคะหรือว่า Lady B นั่นเองค่ะแล้วก็มีซีรีส์ยูริด้วยไม่ว่าจะเป็นนาทีร้อยเล่ห์หรือว่าจะเป็น Unlimited Love นะคะแล้วก็โปรเจกต์อื่นๆก็ฝากทุกคนติดตามได้ทางโซเชียลของพี่ฟ้าในทุกช่องทางค่ะ
ครับผมติดตามกันด้วยติดตามไหม แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ขอบคุณมาก ๆ ที่มาสร้างสีสันให้กับงานของเราในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ชวนไปมาเก๊ากันครับ พี่อิงฟ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แป๊บๆเดินมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว